สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่หกกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับวันที่หกเนาะ วันที่หกแอดให้เด่นที่เจ็ดกับเก้าไป เด่นที่เจ็ดกับเก้ามานะคะ มาดูผลในรอบแรกเนาะ สอง แปด เจ็ด นะคะ เด่นที่เจ็ดแอดมานะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่เจ็ดแอดมา สองมาหลักร้อยเจ็ดมา แต่แปดแอดไม่มีเนาะหลุดไป ส่วนล่างสองสี่นะคะ สองสี่เข้าตารางนะคะ พี่ๆจ๋า สองสี่มาในตารางเนาะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะคะ เด่นที่เจ็ดมาแต่เจ็ดหนึ่งแอดไม่มีนะคะ ล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ อ่า ศูนย์เจ็ดนะคะ แอดมาในตาราง แล้วก็แอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์มาในตัวกลับเนาะ อ่ะ มาในตัวกลับนะคะส่วนในรอบปกตินะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า มาสามตัวมาทั้งเด่นเจ็ดเด่นเก้านะคะ อ่า เจ็ดเก้า มาตรงๆ เจ็ดเก้า นี้มาในแนวทางเลขทูบด้วยเนาะ อ่า รอบนี้มาสามตัว ส่วนล่าง สามหนึ่ง ดูแอดมี สามสอง กับ สามศูนย์ มา สามหนึ่ง เนาะพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ในรอบ วี ไอ พี สามเก้าสาม นะคะ เก้าสามสามเก้า เด่นที่เก้ามา เก้าสาม มาในตาราง ส่วนล่าง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ มาในตารางเช่นกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ ตารางมาบนมาล่างเท่ากับตารางเราแตกสี่นอยเลยนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาในรอบพิเศษล่าง แล้วก็ปกติบนเนาะ พี่ๆจ๋ามาสองคู่นะคะ ตัวที่แอดจับให้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ พี่ๆจ๋า แนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อของวันที่ เจ็ดนะคะ ไปกันต่อของวันที่เจ็ดนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ แอดอาจจะพูดไวหน่อยเนาะ ฝนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ดูมาลงมาแรงเปิดไฟ แล้วเริ่มบินมาแล้วพี่ๆจ๋า อยู่ที่สวนที่ไร่ก็เป็นแบบนี้แหละ แมลงก็เยอะ ฝนก็จะมา แอดก็เลยต้อง เร่งการพูดหน่อยเนาะ อ่า วันที่เจ็ด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอด อ่า ถ้าวันไหนสัญญาณไม่ดีฝนตกไม่หยุดทั้งวันอย่างเงี้ย แอดอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้เนาะ สนใจก็แอดไลน์เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ อ่า วิ่งรูด อ้อเด่นเนาะ แอดต้องเขียนเด่น แอดก็ อืม เด่นนะคะ อันนี้ชุดกัน สำหรับเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเด่นตารางกันก่อนเลยเนาะ สำหรับเด่นตารางนะคะ เด่นตารางก็จะมี สี่ หนึ่ง เก้า นะคะ เก้า หรือ หก ห้า แปด เจ็ด นะคะ ส่วนเด่นของแอดก็คือ สี่ กับ หนึ่ง เด้อพี่ๆจ๋า เด่นของแอดก็คือ สี่ กับ หนึ่ง อ่ะ สี่ มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับ สี่ แอดนะคะ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด นะคะ เด่นที่หนึ่งแอดจะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบก็จับในตารางได้นะคะ พี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันนะคะ อ่า สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะมี สามศูนย์ แปดเจ็ด สองศูนย์ แปดเก้า นะคะ สำหรับเบิ้ล เบิ้ลระวังที่ สามสาม กับ เก้าเก้า นะคะ สำหรับสายเบิ้ลเนาะ อ่า เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้เพื่อป้องกันการลืมด้วย อ่า อาจจะหลายตัวเพิ่มมานะคะ แต่ก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้อ อันนี้สำหรับสายเบิ้ลนะคะ สามสาม กับ เก้าเก้า อ่า ชอบค่อยตาม ไม่ชอบผ่านนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับเด่นที่สี่ เด่นที่สี่แอดให้ไปที่ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่เจ็ด นะคะ ส่วนหนึ่งให้ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หรือ หนึ่งหก สำหรับชุดกันแอดกันไปที่ อ่า เน้นไปที่ สามศูนย์ แล้วก็ แปดเจ็ด นะคะ หนึ่งหก กับ หนึ่งเก้า นะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ หนึ่งหก หรือ หนึ่งเก้า หรือ หนึ่งหก นะคะ อ่ะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ